เราต่างๆที่จะคุยกันแล้ว ก็สละไปเลยนะ แค่วันสละไปเลยสักวันหนึ่งเนาะ ได้มาแล้วใช่ไหม คุยกันแล้วมีเรื่องราวต่างๆก็จะได้ พูดคุยกัน เรามาถึงแล้ว ทีนี้ ถ้าคนมีธุระเขาก็จะกลับนะเขาก็จะกลับไปธุระแล้วก็มีโอกาสใหม่หรือ ก็ได้พูดคุยกันต่อไปได้ รับพรเสร็จแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกันก่อน ก็เหมือนกับพระอาจารย์พูดนั่นแหละ จนบ่กินข้าวมาวัดบ่กินข้าวหรือวัดบ่ได้บุญเต็มเลย ต้องกินข้าวกินน้ำด้วยกันกันเด้อ คือฟ้าวอยู่บ่ฟ้าวบ่ ฟ้าวอยู่บ่
กินข้าวก่อนไหมครับรีบไหมครับ
ฟ้าวอยู่บ่
กินครับ
ไปกินอยู่เฮียนเด้ ไปกินอยู่บ้านบ่ กินที่โรงนี่แหละโรงอาหารนี่แหละนำกันนี่แหละ ตั้งใจรับพรเด้อตั้งใจรับพร อุทิศบุญกุศล ที่ทุกท่านทุกคนได้กระทำเช้านี้จะเป็นพลวะปัจจัยได้ รับกุศลผลบุญกับทุกท่านทุกคน ให้ พัฒนาระลึกนึกคิดเอาแต่สิ่งดีๆเอาแต่สิ่งเป็นมงคล กับชีวิต ในครอบครัวการงาน ให้ มีแต่ความสุขความเจริญระลึกนึกคิด ส่วนหนึ่งก็แผ่ไปให้ผู้ชั่ววายชนบรรพบุรุษปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายและเจ้ากรรมนายเวร ระลึกนึกคิด ให้ได้กุศลผลบุญที่เฮากระทำบำเพ็ญเช้านี้ทุกท่านทุกคน ส่วน กุศลผล ทานทั้งหลาย จะเป็น กุศลเฮานั่นแหละ ปกติแล้วนี่การกรวดน้ำรับพรหรือการอุทิศส่วนกุศลนี่เราระลึกนึกคิดก็ได้ไม่มีน้ำน้ำจิตน้ำใจก็เป็นกุศลผลบุญผลทานได้เหมือนกัน ตั้งใจรับพร
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโต ทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง คิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปนะรัสโสยถามณิโชติ รัสโส ยถา ติยังวิวันชันโต สัพพะโลโหนัสสโต มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสา นิจังบุทธังปัจจายโน จตังโลธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง บา ลังยันจะโค ดาคินาดินนา สังฆัมเพสัมปติคิโต เด ภารัตตังหิตายาสะ ทานาสมบกัมปติ โส ยติธรรม จะยังนิดันจิโต เป็นตานบูชานจักตังรังรา มัมรันดเพคุณมนุปดินนา ตัมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัตปกันติ ภะ วะตุสัมปมังคารัง รักขันตุสัมปเทวตา สัมปพุทธานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต ภ วันตุสัมปมังคารัง รักขันตุสัมปเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเตภ วะตุสัมปมังคารังรักขันตุสัมปเทวตา สัมมาสังฆา นุภาเว นะ สดาโส ทีภ วันตุเต
เอาไหว้พระพร้อมกันนะเตรียมตัวไหว้พระพร้อมกันเดี๋ยวจะพระอาจารย์จะเป็นต้นเสียงให้โยมก็ว่าต่อไปเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา สวากโต ภะคะวะตา ธัมโม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
กล่าวสามครั้ง เดี๋ยวไปร่วมรับประทานอาหารกันก่อน กินข้าวกินน้ำกันก่อนเด้อ
ร่วมรับประทานอาหารนะครับ
บ่ได้บุญเต็มเลย
เชิญครับโรงครัวอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ มีแม่ครัวคอยบริการอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตปิดศาลานะครับ
ร่วมรับประทานอาหารกันนะครับ ต่อไปก็ประมาณบ่ายโมง หลวงพ่อก็จะให้ลูกศิษย์เข้ากราบ ตามคิวบนศาลาแห่งนี้นะครับ
ข้าวเสร็จในโรงครัวมีนะครับ สามารถนำไปปูนอนใต้ต้นไม้ได้นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มประกาศ
ครับ
บ่ายโมงนะครับ
ออกไปร่วมรับประทานอาหารกันด้านนอกนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube KokkokNews ด้วยนะครับ